นี่ครับพี่น้องกะ ผมสามารถจะบ่โตครับพี่น้องถ้าผู้ใดบ่ลึงหรือว่าบ่ชินก็ยืนบ่ได้ครับ เพิ่นก็จะยืนอยู่ในเอิ้นคันซิมนะครับคันซิม นะครับป่าโอ้หลายครับ ก็ไล่ก็ดึงก็ดึงไล่มาไล่มานะครับพี่น้อง ครับบ่าวต้นบ่าวอีสานครับอยู่ข้างหลังนะครับแผนกอยู่ข้างหลัง ไล่ป่าเข้าเครื่องครับพี่น้อง หลายครับพี่น้องปลากระบอกตัวนี้ ปลากระบอกบ่าวต้น โอ้กระโดดขึ้นฮอดฟังเลยครับพี่น้องครับ ครับกระโดดขึ้นมาฟังเลย หลายครับหลายครับพี่น้องครับโอ้โอ้โอ้กระโดดกระโดดตื่นครับตื่น ครับกระโดดเต็มเลย นี่ครับลากเอา จะปิดบ่อครับพี่น้องครับ หลายครับหลายครับ อ่าครับพี่น้องครับ ครับทางคุณมันบ่าวอีสานครับพี่น้องครับมันครับ คุ้มอยู่ทางหางนะครับเป็นบ่าวอีสานครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังจะปิดบ่อครับพี่น้องบ่อนี่ก็ใหญ่นะครับ น้ำก็จะหน่อยหน่อยนะครับ น้ำก็บ่หลายก็จะขุ่นจักหน่อยครับพี่น้องครับ ก็จะเป็นปลากระบอกกับมีปลาทับทิมนะครับปนกันนะครับ กำลังจะลากเขาอวนครับพี่น้องครับ ลากอวนกำลังจะเอาเข้าเครื่องดูดนะครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางกับสิพาพี่ๆน้องๆพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมการลากปลาคือเอาล่ะครับแต่บ่อนี้จะเป็นปลากระบอกนะครับ ปลากระบอกกับปลาทับทิมปะปนกันนะครับก็จะปิดบ่อแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศมาพอดีเพิ่นกำลังจะลากอวนนะครับพี่น้องโอ้เป็นตอนซ้อนหลายครับ นี่ครับซอยกันจะดูดขึ้นเครื่องครับพี่น้องครับมื้อนี้ นี่ครับเดี๋ยวก็ไปติดตามรับชมกันครับพี่ๆน้องๆครับว่าเพิ่นจะเอาแบบใดนะครับพี่น้องครับ ลากจังใดเฮ็ดจังใดนะครับ นี่ครับพี่น้องก็กำลังจะจับอวน จับอวนตั้งนะครับตั้งคือว่าเสียบ เสียบเหล็กที่ว่าจะคัดอวนไว้นะครับให้ปลาอยู่ในหันแล้วก็จะค่อยๆไล่ ไล่ปลาเข้ามาตรงเครื่องตัวนี้ครับพี่น้องนี่ครับ เพิ่นก็จะเอาอวนนะครับมาเกาะที่เครื่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องดูดครับพี่น้องนี่ครับ กระดูดขึ้นนะครับ เฮ็ดเป็นตรงไว้แล้วก็จะดูดขึ้นตรงนี้นะครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับ เป็นไงบ่าวอีสานมื้อนี่ แอ่แล่บ่าวอีสานมาเมื่อยครับมื้อนี้ปลาหลาย เพราะว่าเพิ่นปิดบ่อปลาเพิ่นก็สิมาขวัญอยู่หม้องเดียวเนาะบ่าวอีสาน บ่แม่นน้อยๆอยู่ในนี่ ประมาณจักตันบ่าวต้นอยู่ในนี่ หลายปานใดบ่าวอีสานที่ลากมานี่ ลากไว้นี่ประมาณจักตันบ่าวอีสาน ถึงสิบตันบ่ ประมาณสิบตันบ่าวอีสานว่าครับพี่น้องนี่ลากไว้ในนี่นะครับนี่อยู่ในนี่ เพิ่นก็จะเอาขึ้นไป เพิ่นจะเอาไปคัดแยกบ่บ่าวอีสานคัดแยกปลากระบอกปลาทับทิมบ่ติว่าน่ะ อ๋อเพิ่นจะดูดขึ้นไปคัดแยกก่อน เพราะว่าอยู่นี่ปลาเพิ่นก็จะบ่ใหญ่ๆเพิ่นก็จะเลี้ยงใส่กันครับพี่น้องเพิ่นจะบ่แยก ก็จะเป็นปลานิลปลากระบอกที่ว่าเพิ่นเบิ่งแล้วที่ว่าเพิ่นสามารถที่ว่าอยู่นำกันได้นะครับพี่น้อง นี่ครับถึงเพิ่นจะลดน้ำออกนะครับ ถึงว่าเพิ่นจะลดน้ำไว้ให้ ให้น้ำเหลือหน่อยแต่เพิ่นก็ปล่อยน้ำลงคือเก่าตลอดหมุนเวียนไว้ตลอดครับพี่น้อง นี่ครับ ปล่อยตลอดเลยคือว่าหมุนเวียนบ่ให้น้ำเสียครับน้ำเก่าก็ปล่อยออกไปน้ำใหม่ก็เข้ามาแต่ว่าจะคุมระดับน้ำไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อบ่ให้น้ำเสียครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซูคานครับพี่น้องเพิ่นเอิ้นซูคานครับตรงนี้ ซูคานก็คือว่าจะดูดปลาขึ้นมานะครับพี่น้อง ดูดปลาขึ้นมาทางนี้นะครับ ดูดมาก็มาคัดอยู่ตรงนี้ครับนี่ จะคัดแยกออกเป็นปลากระบอก ปลากระบอกปลาทับทิมนะครับพี่น้อง แยกกันนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเอาปลาตัวใดลงทางใดนะครับนี่ครับถังรถเพิ่นก็จอดเตรียมไว้ครับนี่ ผมว่าน่าจะเป็นปลากระบอกครับนี่เพิ่นจอดรถสองคันครับ เพราะว่าปลากระบอกจะหลายนะครับตามที่เหลียวเบิ่งตอนที่เพิ่นลากนะครับพี่น้อง ก็จะแยกลงทางนี้ครับปลากระบอก ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาทับทิมครับพี่น้องเอาลงรถคันนี้ครับลงรถหกล้อครับ ก็เอาเขาไปส่งโรงงานนะครับส่งโรงงานพร้อมแล้วก็จะแยกบ่อออกไปอีกนะครับสำหรับที่ว่าออเดอร์เพิ่นยังทันได้เอานะครับ ก็จะเอาไปพักไปนะครับ นี่ครับพี่น้องผมอาจจะบ่ได้ขึ้นไปนะครับมื้อนี้บ่ได้ขึ้นไปข้างบนพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งอยู่ข้างล่างครับ ญาติเพิ่นยากครับนี่ครับบาลาใบมาแล้ว สวัสดีครับบาลาใบ นี่ครับใจดีครับกำลังสั่งงานลูกน้องครับพี่น้องกำลังดูดปลาขึ้นครับ กำลังเช็ค เช็คน้ำ เพิ่นจะเช็คน้ำว่ามีน้ำเท่าใดแล้วก็จะได้รู้ว่าปลาหนักจักกิโลนะครับ ตอนที่ปล่อยปลาลงครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับพี่น้องเบาต้นกำลังเตรียมครับ เตรียมที่ว่าจะจะไล่ขึ้นเครื่องครับพี่น้อง ครับหลายครับหลายครับคุณเบาอีสานกับเบาต้นนะครับจะซอยกันครับ ปลาอยู่ในนี่ก็ประมาณสิบตันครับพี่น้องเบาอีสานว่า นะครับเดี๋ยวมันก็จะดูดขึ้นไปข้างบนนะครับพี่น้อง ขึ้นในเบิ้งถึงว่าบ่าวอีสาน งุ้มป่าโอ้บ่าวอีสานนี่งุ้มป่าโซ่พี่น้องหลายเพิ่นว่า โอ้ได้ป่ายังบ่าวอีสาน ปลาชิลีไงบ่โอ้หลายครับพี่น้องหลาย โอ้ได้ปลายังก่อนโอ้สามตัวเลยเทียวเดียว โอ้หลายครับพี่น้องครับ ตอนซ้อนหลายครับเอาเอาปลายังบ่าวอีสาน บ่าวอีสานนี่งุ้มปลากระบอกมาโซ่พี่โซ่น้องกันครับนี่ครับ ช่วงที่ว่าล้อกำลังจะจะดูดปลาขึ้นนะครับบ่าวอีสานมันว่าจะงุ้มโซ่เลยครับพี่น้อง ปลาหลายครับอยู่นี่ โอ้ งาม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 โตเกือบโลถึงโลบ่บ่าวอีสาน หลายครับเพราะว่าป่าเพิ่นปิดบ่อนะครับเพิ่นก็จะลดน้ำลงหน่อยๆนะครับ ก็เป็นบ้านเฮาครับครับพี่น้องรวยล่ะอยู่ อยู่นี่ก็ประมาณสิบตันครับพี่น้องนี่อยู่ในนี่ ครับ กระโดดดงเด้งดงเด้งเลยครับพี่น้องประมาณสิบตันครับที่ว่าเพิ่นลากเข้าไว้นี่ครับพี่น้อง จะรอที่ว่าจะดูดขึ้นเครื่องนี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็รอติดตามรับชมกันครับว่าเพิ่นดูดขึ้นไปแล้วเพิ่นจะไปคัดแยกแบบใดครับพี่น้องครับครับพี่น้องมามื้อนี้ผมก็ได้บักฮุงครับพี่น้องมาฝาก มาฝากหัวหน้าฟาร์มปลานะครับบลใบเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้อยากได้บักฮุงไปตำครับพี่น้อง บักฮุงผมก็ไปขอมาจากหมู่นะครับเอามาให้เพิ่นสี่หน่วยครับ นี่ครับ เพิ่นอยากได้บักฮุงไปตำเดี๋ยวไปเอาไปฝากเพิ่นครับพี่น้องครับ กำลังเฮ็ดงานอยู่ครับรอชมตอนที่ว่าเพิ่นดูดปลาขึ้นมาครับพี่น้องครับ นี่ครับ รถคันหนึ่ง รถคันหนึ่งกำลังมาครับพี่น้องครับ มาเลยไป สพยาซิมอโต โอเค ครับพี่น้องรถคันหนึ่งกำลังมาครับ เพิ่นว่าเอาไว้รถเลยนะครับซิมอโต้นะครับก็เอาไว้ในรถเลยเพิ่นว่าครับ ครับเอาไปไว้ในรถให้เพิ่นครับพี่น้องครับ เพิ่นก็อยากกินตำบักหุ่งเฮือนแล้วครับเพิ่นก็หัดหัดจากคนไทยครับพี่น้องครับ หัดนำคนไทยคนไทยหัดให้ครับ ตำบักหุ่งนะครับ เพิ่นว่าแซ่บติดใจก็เลยขอบ่มีบักหุ่งนะครับขอเพิ่นจะไปตำกินที่บ้านครับพี่น้อง ครับใส่รถไว้เพิ่นเลย ครับ ไว้นี่นะครับเดี๋ยวเพิ่นก็จะ เลิกงานเพิ่นกลับบ้านครับ ครับก็เตรียมรถเตรียมคนที่ว่าจะคัดแล้วครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องเบาต้นนั่งอยู่ตารางครับเพิ่นก็จะดูดขึ้นมาแบบนี้ครับสำหรับปลานะครับ นี่ครับ เครื่องดูด เพิ่นก็จะไปคัดอยู่หันครับพี่น้องดูดออกมาก็จะไปคัดอยู่หันครับ แต่ผมก็จะบ่ได้ขึ้นไปครับย่านไปเกะกะการทำงานของเพิ่นนะครับมื้อนี้ จะพามาชมตรงที่ว่าปลาลงมาครับพี่น้องนี่ครับ ถ้าเป็นปลานิลปลาทับทิมก็จะเอาลงมานี่ครับพี่น้องนี่ นะครับ มันก็จะปล่อยลงมานี่ครับ ครับปล่อยลงบ่อเลยครับพี่น้องครับ เอาปลากระบอกหลุดมาแล้วบ่าวบอย ครับ ฝั่งนี้ก็จะแยกเป็นปลานิลปลาทับทิมครับพี่น้องมานะครับ ตอนไหลครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นปลากระบอกก็จะลงอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับปลานิลปลาทับทิมลงฝั่งนี้เบิดครับพี่น้องครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวน้อยแล้วครับปลาปนกัน ตัวเป็นโลกวัวก็มีครับพี่น้องครับครับ นี่ครับพี่น้องการคัดแยกเพิ่นนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ปลากระบอกครับพี่น้องเห็นมาลงทางนี้นะครับ นี่ครับ ก็ตัวใหญ่ครับพี่น้องหลายครับปลากระบอกนะครับ ปลากระบอกนี่จะแข็งแรงครับพี่น้อง ขนาดลงมาแล้วมันยังกระโดดในน้ำต่อนะครับก็คือปลานิลครับพี่น้อง ครับ หลายครับพี่น้องครับ ครับแล่นลงมาแล้วครับ คันนั้นก็จอดจอไว้ครับพี่น้อง คือว่าถ้าเต็มถ้าเต็มคันนี้แล้วก็จะปล่อยลงฝั่งพุ่นครับพี่น้องก็จะ สลับนะครับสลับล้างลงฝั่งพุ่นครับ ก็จะเตรียมรถไว้หลายคันครับพี่น้องโอ้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตารางครับกำลังหลายแล้วครับบ่าวต้นกำลังไล่เขาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างล่างกันครับพี่น้องฟ้าครับพี่น้องหลายครับ ก็ไล่เข้ามาค่อนๆที่ว่าจะดูดเขานะครับพี่น้อง นี่ครับบ่าวต้นนะครับนั่งแผนกไล่เขานะครับไล่เข้าไปเรื่อยครับอ่า เดี๋ยวพาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง ครับ ครับพี่น้องมันก็จะไล่เขาแบบนี้ครับ ไล่เขาเครื่องดูดนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องปลากระบอกปลานิลปลาทับทิมนะครับปลาปนกัน เบ้าต้นก็จะไล่เข้าแบบนี้ครับ ไล่เข้าไปในเครื่องนะครับพี่น้อง ทั้งคุณก็จะเป็น เบ้าอีสานครับพี่น้อง เบ้าอีสานก็จะไล่มาอีกล็อกหนึ่งนะครับออกมาเทีละหน่อยออกมาหลายพอได้ครับพี่น้อง ออกมาหลายก็คือว่าสู่แห้งป่าพอไหวครับ ก็จะไล่มาเทีละประมาณสองตันสามตันด้วยนะครับไล่เข้าครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องก็ ผมสามารถจะว่าโตครับพี่น้องถ้าผู้ใดบ่ลึงหรือว่าบ่ชินก็ยืนบ่ได้ครับ เพิ่นก็จะยืนอยู่ในเอิ้นคันซิมนะครับคันซิม นะครับป่าโอ้หลายครับ ก็ไล่ก็ดึงก็ดึงไล่มาไล่มานะครับพี่น้อง ครับเบาต้นเบาอีสานครับอยู่ข้างหลังนะครับแผนกอยู่ข้างหลัง ไล่ป่าเขาเครื่องครับพี่น้อง อาจจะเสียงดังจังหน่อยครับพี่พี่น้องครับตรงนี้ก็จะเป็นน้ำครับ น้ำที่ว่าเพิ่นปล่อยลงนะครับ น้ำปล่อยลงแล้วก็น้ำที่ดูดปลาขึ้นไปนะครับ ก็จะไหลย้อนลงมาคือเก่านะครับ ครับ ส่วนบ่าวต้นกำลังไปทางไหนเนาะบ่าวต้นนะครับ ยืนทั้งน้ำเลยครับ สบายหลายครับพี่น้อง นี่ครับลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งครับสำหรับผู้ใดที่ว่าเฮ็ดบ่อปลานะครับ นี่ครับพี่น้องสำหรับการที่ว่าจับปลานะครับ ของบ่อปลาที่อิสราเอลครับพี่น้อง ก็ลองเอาไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งครับ ก็ทันสมัยครับบ้านนี้เครื่องไม้เครื่องมือเพิ่นนะครับก็หลายอย่างครับพี่น้องครับ ก็ลองเอาไปปรับใส่เบิ่งนะครับ ผมก็บ่มีหยังหลายครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่ๆน้องๆมารับชมบรรยากาศนำพี่ๆน้องๆครับ นี่ครับบลาใบเพิ่นกำลังมาครับบลาใบครับ บลาใบกำลังมา ครับ ครับบลาใบเพิ่นก็จะคุยกันก็จะล่างเรื่องงานเรื่องป่าเพิ่นนะครับพี่น้องครับ ผมก็จะ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งครับพี่ๆน้องครับกับบรรยากาศครับพี่น้องครับ ที่บ่อปลาอิสราเอลครับพี่น้องครับ น้อยโคกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขความเจริญครับผม ครับสวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม นี่ครับพี่น้องปลาโมใหญ่ครับตัวนี้ผมว่าสิบโลอยู่ครับพี่น้อง ประมาณสิบโลอยู่ครับปลาโมใหญ่ ก็จะเอาเป็นปลาโมใหญ่แล้วก็ปลาทับทิมนะครับ จะเอาเขาไปกินบ้านครับปลาใบมันก็ใจดีครับเพิ่นเอาให้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ จะไปกินอยู่บ้านครับพี่น้อง สิบโลได้ดอกครับตัวนี้ใหญ่แห้งกับปลาโมนะครับ ปลาทับทิมก็ประมาณเจ็ดแปดตัวครับพี่น้องนี่ครับตัวละประมาณโลแหละครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับสำหรับบาลใบนะครับใจดีครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง เผาปลาฮ้อนๆครับ หลังจาก ไปเฮ็ดงานลากป่ามาเบาอีสานเบาต้นเบาบ่อยครับ ปลาทับทิมใหญ่ครับพี่น้อง ฮ้อนๆตำบักหุ่ง ทอดไข่ อันนี้แมงย่างหมูเบิดแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวแก้ว
เดี๋ยวตะแก้วครับ ก็เหลืออีกอยู่ครับผมกำลังย่างครับผม
มาขามมาได้
คุยโซ่หรือเบาอีสานคุยโซ่บาดรู้ตำหุ่งเนี่ย ครับก็หลายอย่างครับเบาเล่พร้อมกินน้ำกันมื้อนี้ เบาเล่บ่ได้เฮ็ดงานหรอกครับมื้อนี้ ครับ
อยากเอ็ดดูเขาเขา
อยากเฮ็ดอยู่เขาบ่ให้เฮ็ดฝนตกหั่นเบาเล่ว่ากินข้าวนำกันครับเบาต้นหิวเพิ่นว่าเบาต้น เมื่อยหลายหิวหั่น เบาบ่อยเบาต้น เบาอีสานตำบักหุ่งครับฝีมือเบาอีสานครับมื้อนี้ ครับแซ่บๆกันครับพี่ๆน้องครับ
เท่าไหร่
ไทยแมนซูแมนลูก